ครับเดี๋ยวเราจะดูตัวอย่างหัวแบนเนอร์รายวิชานะครับ จะเอาไปอัพอยู่ที่ กลุ่มนักศึกษาฝึกงานอิสราเอลนะครับ เป็นไฟล์หัวรายวิชาทำ e-learning นะครับที่ทำจาก ไฟล์ Photoshop นะครับ นะครับเดี๋ยวไปเลือกไฟล์ หัวแบนเนอร์ ตัวอย่างหัวแบนเนอร์นะครับ ตัวอย่างหัวรายวิชานะครับอันนี้ทำจาก Photoshop นะครับทำจาก Photoshop Open ไป ตัวอย่าง หัวรายวิชา ไฟล์ Photoshop ไฟล์ ไฟล์ พี เอส ดี อ้าว ไฟล์ พี เอส ดี นะครับ เปิดด้วย Photoshop เปิดอ้าว เปิดด้วย Photoshop นะครับเอาไปดูตัวอย่าง เดี๋ยวรออัพนิดนึงนะครับไฟล์ตัวนี้ขนาดเท่าไหร่ Photoshop อ่าเมกกว่านะครับ อ่าขึ้นไปแล้วนะครับก็จะอยู่ที่ ตรงนี้นะครับตัวอย่างหัวรายวิชา พี ดี เอฟ ไฟล์นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่าง หัวรายวิชา อีกอันหนึ่ง ทำจาก PowerPoint นะครับ อัปโหลดไฟล์ อย่างหัวรายวิชาไฟล์ พี พี ที พี พี ที เปิดด้วย PowerPoint นะครับจะเลือกไฟล์ PowerPoint มีสองตัวนะครับ เอาหนึ่งนี้ก่อน อ่าหนึ่ง รายวิชาหนึ่งนะครับ เปิดด้วย PowerPoint นะครับมีสองไฟล์นะครับ โอเคขึ้นไปแล้วนะครับรูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ อีกไฟล์หนึ่งครับไฟล์ PowerPoint PowerPoint สอง อย่าง Header สอง ตัวอย่างหัวรายวิชาเปิดด้วยไฟล์ PowerPoint โอเค เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ ลองเปิดดูนะครับรูปร่างหน้าตาจะเป็นประมาณ นี้นะครับ ของไฟล์ Photoshop นะครับไฟล์ Photoshop นี่ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้แล้วก็อาจารย์ก็ไปเปลี่ยน ชื่อ ชื่อรายวิชาอาจารย์ผู้สอนแล้วก็วิไลนะครับ PowerPoint Head Header หนึ่งนะครับอ่าอันนี้เป็นหน่วยนะครับหน่วยอาจารย์ไปปรับ ระยะตรงนี้นิดนึงนะครับ ระยะข้อความกับตัว รูปภาพเนี่ย แล้วก็ครอปตัด ให้มันไม่ใหญ่มากนะครับไม่ใหญ่มากประมาณนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นทุกบทที่เตรียมไว้นะครับ โอเคส่วนอันนี้เป็นหัวรายวิชา ครับรายวิชาเดี๋ยวครอบตัดไปประมาณนี้นะครับ เอาไปทำเป็นหัวรายวิชาโอเคนะครับไปลองทำดูครับ